มันเป็นเรื่องของการ มองการประท้วง นะครับปิดกรุงเทพ ในมุมมองที่แตกต่างกัน กลุ่มกวปนะครับ อาจจะมองว่าการปิดกรุงเทพของ มวลมหาประชาชนกปปสและก็รวมทั้งแนวร่วมนะครับ ว่าเนี่ยไม่เป็นประชาธิปไตยอันนั้นก็เป็นประเด็นหนึ่งนะฮะและเป็นประเด็นที่สำคัญมากที่กลุ่มดังกล่าวเนี่ยไม่ยอมรับ กระบวนการการ ประท้วงหรือว่าการต่อต้านรัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยว่าเป็นประชาธิปไตยอันนี้คือการตอบโต้กันและการช่วงชิง ความชอบธรรมในการประท้วง และสิ่งที่เกิดขึ้นกับอาจารย์สุธีเนี่ยอาจารย์สุธีผลงานอาจารย์สุธีนี่ก็เลยกลายเป็นเหยื่อ ของกระบวนการการตอบโต้และการโต้เถียงกัน ความ ประเด็นเรื่องทางการเมืองเรื่องนี้เป็นประเด็นทางการเมืองเป็นประวัติศาสตร์ทางการเมือง ผมคิดว่า เรื่องนี้สู้กันไม่จบ แล้วผมไม่คิดว่าการที่จะลากอาจารย์สุธี แล้วก็เอาผลงานของอาจารย์สุธีมาเป็นเครื่องมือเนี่ย ผมคิดว่ามันไม่ยุติธรรมกับอาจารย์สุธีเพราะอาจารย์สุธีเนี่ยอย่างที่เราทราบกัน นะครับทำงานต่อสู้เรื่องประชาธิปไตยมาตลอดเวลาและก็ต่อต้านเผด็จการด้วยนะครับผมเคยร่วมงานกับอาจารย์สุธีอย่างน้อยเป็นสามโชว์ใหญ่ๆนะครับประวัติศาสตร์และความทรงจำเนี่ย สามโชว์นี้เนี่ย ก็เป็นเรื่องที่สะท้อนถึงเรื่องของการต่อสู้เรื่องการไม่ชอบเรื่องเผด็จการนะฮะ แล้วก็ ผมไม่คิดว่าการที่คนเหล่านี้มาเรียกร้องแล้ว ใช้วิธีการกล่าวหาแบบเหมารวม จะเป็นธรรมต่ออาจารย์นะฮะ การเหมารวมเนี่ยเป็นสิ่งที่อันตรายมาก การที่คนที่ออกไปร่วมกันประท้วงกปปสกับมวลมหาประชาชนเนี่ยคุณจะไปเหมารวมว่าทุกคน เอาด้วยกับเผด็จการทุกคน มีส่วนที่ทำให้ไปเรียกร้องเผด็จการทหารเนี่ยผมคิดว่านี่คือการเหมารวม แล้วมันก็ไม่แฟร์นะครับ เช่นเดียวกัน ถ้าฝ่ายที่ถูกกล่าวหาแบบนี้นะครับอย่างเช่นกลุ่มปปสเนี่ยหรือคนที่เขาไม่เห็นด้วยเขาอาจจะอ้างว่าอ้าว แล้วกลุ่มที่ออกมากล่าวหาเขาเนี่ย ก็เห็นด้วยกับ รัฐบาลยิ่งลักษณ์สิรัฐบาลของทักษิณสิ มันก็จะตอบโต้กันไม่จบ โดยที่การกล่าวหาแบบไม่มีการแยกแยะเนี่ยผมคิดว่าเป็นอันตรายมาก และ การที่กล่าวหาเนี่ยทำให้เกิดเป็น ทำให้อาจารย์สุธีแปดเปื้อนโดยเฉพาะ นะครับสื่อต่างประเทศที่ใช้ถ้อยคำที่ฟังแล้ว เป็นที่ถ้อยคำที่เขาใช้กันนะครับใช้คำว่า anti democracy เนี่ยครับ ผมคิดว่าอันนี้คือการต่อต้านประชาธิปไตยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่แย่มาก คุณจะมาบอกว่าคุณไม่ได้ใส่ร้ายไม่ได้มีอคติแต่สิ่งที่คุณทำเนี่ย มันทำให้เขาแปดเปื้อน ผมคิดว่านี้มันไม่เป็นธรรมกับศิลปินนะครับ แล้วผมอยากให้เรียกร้องเขาหยุดพฤติกรรมที่จะพยายามเอาชนะค้าคานด้วยวิธีการแบบนี้นะครับ การเหมารวมแบบนี้และการใช้ถ้อยคำแบบนี้ มันคือ hate speech คือการสร้างความเกลียดชัง ทุกท่านเป็นนักวิชาการ พวกท่านควรจะใช้ความรู้ของท่านไปในทางที่สร้างสรรค์ ทำไมไม่ใช้ความรู้เหล่านั้นอธิบายสังคมนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นในบ้านในเมือง ทำให้ประชาชนเข้าอกเข้าใจว่า ทำไมการต่อสู้ของประชาชนประเทศไทยถึงได้แตกแยกกันขนาดนี้ทำไมคุณไม่ใช้องค์ความรู้เหล่านั้นให้เป็นประโยชน์หรอครับทำไมคุณกระโดดไปเป็นส่วนหนึ่งของการถกเถียงของการทำร้ายกันด้วยถ้อยคำของความเกลียดชัง แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นหรอครับ สิ่งที่ตามมาก็คือจะสร้างความแตกแยกให้มากขึ้นสร้างความเสียหายให้มากขึ้นความเป็นนักวิชาการของคุณก็ไม่ได้ช่วยสังคมให้ดีขึ้น คุณก็เป็นส่วนหนึ่งคุณก็ไม่ต่างกับนักการเมืองที่ใช้วาทกรรมใช้วาทศิลป์ในการที่จะเลือกในการที่จะใช้เหตุและผลแบบที่เป็นประโยชน์กับตัวเอง ผมเห็นสิ่งเหล่านี้มาตลอดเวลา เรานะครับ เห็นสิ่งเหล่านี้เราอยู่ในสังคมที่ทุกวันนี้เนี่ยไม่มีทางออกเพราะว่าต่างฝ่ายต่างต้องการเอาชนะกันด้วยเหตุและผลของตัวเอง นะครับเลือกที่จะใช้ประโยคตัดต่อถ้อยคำนะฮะ เพื่ออะไรล่ะครับแล้วคุณได้อะไรล่ะครับ บ้านเมืองก็เสียหายสังคมก็อยู่กันไม่ได้ เราวงการเราศิลปะนี่มันเล็กนิดเดียว งานเปิดเนี่ยตอนนี้เนี่ยถ้าลองแตกกันอย่างนี้ครับงานเปิดอ๋อเป็นต้องคุยกันแล้วเนี่ยฝ่ายไหนล่ะเสื้อแดงหรือเปล่า อ่าฝ่ายไหนล่ะกปปสเหรอ ก็ไม่ต้องไปแล้วแล้วครับ มันจะอยู่กันแบบนี้เหรอสังคมมันอยู่ได้ไหม แล้วความเป็นนักวิชาการหรือว่าความ สติสตังของพวกคุณอยู่มันอยู่ที่ไหนกันทำไมเราไม่คิดทำอะไรที่มันสร้างสรรค์กว่านี้ เราทำไมไม่วิเคราะห์ลงไปล่ะครับว่าทำไมคนเหล่านั้นที่คุณอ้างว่า เขาขัดขวางประชาธิปไตยอะไรต่างๆ ทำไมเขาต้องทำแบบนั้นล่ะครับ คุณไปดูสาเหตุสิครับไปดูต้นเหตุแล้วคุณก็ไปกล่าวหาเขาฝ่ายเดียว ฝ่ายที่เป็นต้นเหตุของปัญหาไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ทักษิณที่อยู่เบื้องหลัง นะครับแล้วการคดโกงต่างๆนะครับการที่พยายามผ่านร่าง พรบเนี่ยนะครับสุดซอยเนี่ยนะนิรโทษสุดซอยเนี่ย ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้คือกลุ่มคนที่ทำลาย นะครับทำลายประชาธิปไตยตั้งแต่ต้นแล้วแต่คุณก็ไม่เคยได้ไปพยายามกล่าวหาอะไรเขาเลยแต่คุณมากล่าวหาประชาชนที่เขาออกมาต่อสู้เพื่อจะเรียกร้องความถูกต้องและความเป็นธรรมเนี่ย มันก็กลายเป็นซะอย่างนั้น นะครับคุณก็ไปกล่าวหามือที่ชี้นั่นแหละครับ มือมือที่ชี้ว่าใครคือคนทำผิด คุณก็ไปกล่าวหาคนที่เขามาชี้นั่นแหละแทนที่จะไปดูว่าคนที่ทำผิดนั่นแหละเขาทำอย่างไร ผมคิดว่าอย่างน้อยที่สุด สิ่งที่อาจารย์สมศักดิ์ นะครับสมศักดิ์เจียมเนี่ยอย่างน้อยแกก็แฟร์หน่อยนะครับแกก็ตำหนิ ในฝ่ายของ ทักษิณกับทาง ยิ่งลักษณ์เนี่ยว่าเป็นต้นเหตุ ของสิ่งเหล่านี้ นะครับ คุณพวกคุณนะฮะกลุ่มกวปพวกคุณไม่เคยไปกล่าวหาอะไรคนเหล่านั้นเลยนะครับคุณได้แต่มาจะมาไล่บี้มวลชนกปปสเพื่อเอาจะเอาอะไรนะฮะเอาชัยชนะเพื่อจะได้อะไรล่ะครับสร้างทฤษฎีประชาธิปไตยในความหมายของคุณ ได้รับชัยชนะเหรอ ประชาธิปไตยในความหมายของคุณมีความหมายที่ ผมไม่แน่ใจว่าเปิดรับเอาความแตกต่างแค่ไหน นะครับ เขาออกไปทำไมเขาไม่เขาไม่ยอมเข้าสู่สนามการเลือกตั้ง ทำไมเขาไม่เข้าสู่คูหาการเลือกตั้ง ทำไมคุณไม่ตั้งคำถามเหล่านั้นล่ะครับ คุณแสวงหาความเข้าอกเข้าใจดีครับ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องการเมืองคุณก็รู้การเมืองคืออะไร นะครับผมคิดว่า ถ้าคุณ จะเอาชนะและก็พยายามอย่างไม่หยุดยั้งนะครับณขณะนี้ก็เข้าใจว่ากลุ่มกวปเนี่ยและก็กลุ่มอื่นๆที่เป็นเครือข่ายของกวปเองเนี่ย ก็ยังไม่ยอมยุติ นะครับที่จะ เดินเรื่องนี้เพื่อที่จะกดดันให้ทางฝ่ายกวางจูเขาเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆเพื่อที่จะ ถ้าไม่ปลดงานก็ตอนนี้ก็ขอเรียกร้องให้เขาออกจดหมายขอโทษนะครับเขาไม่ออกจดหมายขอโทษก็พยายามกดดันเขาต่อไปเรื่อยๆ กระทั่งขอให้เขาเชิญไปชี้แจงไปพูดผมคิดว่า พวกคุณก็ไม่หยุดนะครับ เดินหน้ากันอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อจะได้สิ่งที่ตัวเองต้องการ ทำไปเพื่ออะไรครับ ผมอยากถามคุณทำไปเพื่ออะไร นะฮะเพื่อตัวเองจะได้ เป็นผู้ที่ได้รับความชื่นชมว่าต่อสู้เพื่อความถูกต้องในความหมายของคุณนะครับ ผมถามหน่อยว่าคุณทำไปทำไม ประชาธิปไตยในความหมายของคุณอาจจะไม่เหมือนของคนอื่นไม่อาจจะไม่เหมือนของมวลมหาประชาชนแล้วคุณจะเรียกสิ่งเหล่านั้นว่าอะไรล่ะครับ เขาไม่ได้ออกมาเรียกร้อง รัฐประหารนะครับรัฐประหารเนี่ยเป็นผล จากการที่ ประชาธิปไตยของไทยล้มเหลว มันล้มเหลวด้วยกันทุกฝ่าย นะฮะผู้เลือกตั้งก็ล้มเหลวแล้วไปเลือกเอานักการเมืองซึ่งมาปล้นประเทศ นี่คือความล้มเหลวของประเทศนี้ ประชาธิปไตยผมยังไม่เห็นเลยครับว่าประชาชนจะเป็นใหญ่ขณะที่รัฐบาลของยิ่งลักษณ์ที่คุณ ปกป้องทั้งหลายเนี่ยเคยไหมครับทำให้ประชาชนได้มีอำนาจเป็นใหญ่ผมก็เห็นเบียดเบียนและกลั่นแกล้งเอาเปรียบประชาชนอยู่ตลอดเวลา
ทางกลุ่มกวปเรียกร้องว่าอยากจะมีแคปชั่นหรือว่ามีภาพ เข้ามา แสดงร่วมกับงาน Thai Uprising แล้วก็ทางกวางจูก็จะเชิญทางกลุ่มกวปไปพูด ทางพี่มานิตเห็นว่ามันสมควรหรือเปล่าที่จะเกิดการเป็นแบบนี้ครับ
คือนั่นคือสิ่งที่คุณต้องการใช่ไหมคุณต้องการเวทีของการพูดคุยเอาเฉพาะความเห็นของคุณใช่ไหม ถ้าเชิญทางคุณคุณต้องเชิญทางคุณอาจารย์สุธีด้วยสิครับ มันก็จะไปกันใหญ่นะครับ ก็ณขณะนี้ สิ่งที่คุณต้องการจะเอาชนะมันก็ชัดเจนนะครับว่าถ้าสากลเขา ยอมรับการเคลื่อนไหวของมวลชนมวลมหาประชาชนคุณก็ยอมรับไม่ได้อันนั้นคือสิ่งที่ชัดเจนอยู่แล้วนะครับเพราะอันนั้นคือความต้องการของคุณนะฮะ ผมว่า ก็ไม่เป็นไรครับถ้าเกิดทาง ผู้จัดเขาคิดว่า จะประนีประนอมโดยการเอาข้อเรียกร้องนะครับของฝ่ายกลุ่มกวปไปติดนะครับชี้แจงมันก็จะต้องมีจดหมายของอาจารย์สุธีชี้แจงอยู่ด้วยนะครับซึ่งก็ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับเป็นเรื่องของประชาธิปไตยครับมีความเห็นต่างได้นะครับ แต่ก็ไม่ต้องถึงขนาดที่จะต้องไปขอให้ขอทงขอโทษอะไรนะฮะผมคิดว่านั้นมันก็เลยเถิดไปหน่อย นะอันนั้นเขาไม่ได้ทำความผิดอะไร นะฮะปัญหาการตีความว่าอะไรเป็นประชาธิปไตยไม่ประชาธิปไตยมันเป็นปัญหา ที่ประเทศไทยครับ คุณอย่าไปเที่ยวบอกว่า เขามองแบบนี้แล้วเขาผิด นะฮะตอนนี้การเมืองเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องของกลายเป็นความเชื่อทางศาสนาไปแล้ว นะครับ ก็ถ้า ถ้าผมเป็นคริสต์ถ้าผมเป็นคริสเตียนถ้าผมเป็นมุสลิมถ้าผมเป็นพุทธถ้าผมเป็นฮินดู มันกลายเป็นความเชื่อแบบนั้นแล้วก็ยึดถือว่าของตัวเองคือความถูกต้องมันก็ไม่ต่างกับกลุ่มพวกหัวรุนแรงทั้งหลายนะครับ ที่กำลังกระทำกันอย่างนี้ เราสังคมเราไม่จำเป็นต้องไปไกลได้ขนาดนั้นนะครับต้องเอาชนะกันด้วยความคิด ยึดมั่นถือมั่นว่าตัวเองคือสิ่งที่ถูกสุดเขาก็มีสิทธิ์ที่จะคิดแบบนั้นได้ ก็เป็นเสรีภาพของเขานะครับเคารพเสรีภาพเขาด้วยสิครับทางเกาหลีคุณเรียกร้องเสรีภาพ เสรีภาพคุณก็คือเสรีการที่ถ้าเขาคิดไม่เหมือนคุณก็ไม่เป็นเสรีภาพใช่ไหม เสรีภาพของคุณก็คือต้องคิดเหมือนคุณเหรอ ผมว่ามันเลอะเทอะนะครับ ไปไปโปรดพิจารณากันใหม่แล้วกันสิ่งที่คุณพยายามจะนิยามกันนะครับ
เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาหรือเปล่าครับ การโต้เถียงทางความคิดอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ใหญ่เป็นข่าวใหญ่โตขนาดนี้
อืมผมคิดว่าเคสนี้น่าจะน่าจะ น่าจะใหญ่นะครับเพราะว่ามันมันข้ามประเทศด้วยนะ ก็ก็ดีนะครับก็นำมาสู่การถกเถียงก็ใช้ ถ้าใช้เหตุใช้ผลกันนะครับ แล้วก็ จะฟังหรือไม่ฟังนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งหรือว่าคุณคิดว่าทฤษฎีคุณถูกต้องแล้วคุณก็จะยึดไว้ แล้วก็ไม่ฟังคนอื่นแล้วก็ไม่เปิดโอกาสให้คนอื่นเขาได้ได้ยอมรับแบบนั้นนะฮะ ผมคิดว่านี่คือความคับแคบของของความเป็นนักวิชาการแล้วก็ ก็สิ่งที่สิ่งที่กระทำกันอยู่ณขณะนี้มันก็สะท้อนถึงความคับแคบอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดคุณเชื่อมั่นในในประชาธิปไตยในอะไรอย่างที่คุณพยายามเรียกร้องเนี่ยคุณก็เคารพเขาสิครับ นะครับเหมือนอย่างที่เราก็ต้องเคารพคนเสื้อแดงเราต้องเคารพคนเสื้อเหลือง ก็เคารพครับ ถ้าเขาจะเชื่อมอย่างนั้นก็ก็เป็นเราก็เป็นสิทธิ์ของเขา ก็ต้องเคารพเขานะครับถ้าเขาจะยัง คิดว่าคุณทักษิณคือ คือฮีโร่ของเขาก็เป็นเป็นเป็นความเชื่อของเขาก็ก็เคารพเขาครับเราอย่าไป ไม่ต้องบังคับว่าเขาต้องคิดเหมือนเราเลยนะครับผมว่าหรือแม้แต่ว่าถ้ากลุ่มทางฝ่ายที่เป็นกปปสหรือจะบอกว่าผมเอาเจ้าไม่เอาเจ้าผมว่าเคารพเขาด้วยสิครับ เพราะเขาก็มีสิทธิ์ที่เขาจะเอาเจ้าหรือคุณไม่เอาเจ้า ผมก็เคารพนะครับมันเป็นเรื่องความคิดแต่ในท้ายที่สุดมันก็ต้องกลับมาสู่ สู่อะไรล่ะครับความเห็นของคนส่วนใหญ่ นะครับ ว่าตกลงแล้วประเทศนี้จะไปทางไหนนะครับ อันนี้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ ถ้ามันตัดสินใจแล้วจะไปทางไหนก็ก็เคารพเขานะครับ แต่ขณะเดียวกัน ในความหมายนี้มันไม่ได้หมายความว่าถ้าเสียงส่วนใหญ่ผิดแล้ว ลากกันไปเนี่ยเราต้องยอมรับด้วย อันนี้มันไม่เกี่ยวนะครับผมว่าต้องแยกแยะ นะแต่ถ้าต้องไปกันท่านกระทั่งถึงทำลายประเทศทำลายสังคมให้เกิดความเสียหายนี่ผมคิดว่าเสียงส่วนใหญ่มันก็กลายเป็นเสียงทรราชได้เหมือนกันนะครับ นะอย่างเช่นในประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นนะครับฮิตเลอร์ก็มาจากการเลือกตั้งหมายความว่ายังไงล่ะครับ หมายความว่าแล้วก็คนคนส่วนใหญ่ไม่ใช่เหรอครับคนเยอรมันไม่ใช่เหรอครับที่เลือกฮิตเลอร์ขึ้นมา แล้วแล้วยังไงล่ะครับแล้วเราไม่เคารพคนเยอรมันเหรอครับที่เขาเลือกฮิตเลอร์ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักแยกแยะนะครับสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือมันต้องมีการแยกแยะ นะครับไม่ใช่เหมารวมอย่างที่คุณพยายามกำลัง พยายามกระทำกันอยู่ซึ่งจะทำให้สังคมมีแต่ จะ เจอวิกฤตแล้วมันจะไม่มีทางออก นะครับแล้วก็ ลดความยึดมั่นถือมั่นทิฏฐิของคุณนะครับผมคิดว่าสังคมไทยเป็นสังคมที่เรายังคุยกันได้นะครับ ตอนนี้เรายังโชคดีนะครับเรายังไม่เป็นแบบซีเรีย เรายังไม่เป็นอีกหลายประเทศซึ่งเขาแทบจะอยู่ในขั้นล้มละลายนะฮะ ขอให้เราได้มีสติแล้วก็เปิดใจนะฮะที่เราจะรับฟังนะฮะ ไม่มีใครหรอกครับต้องการรัฐประหารนะครับเมื่อทหารมาแล้วเราจะทำยังไงกันต่อนั่นก็เป็นเรื่องที่เราต้องมองไปในอนาคต แล้วทหารจะให้เขาอยู่นานแค่ไหนจะอย่างไรก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องช่วยกันคิดว่า จากนี้ไปข้างหน้าจะเดินหน้ากันไปอย่างไรนะครับ ถ้าคุณจะเอา เอาชนะกันในทางประวัติศาสตร์เพื่อที่จะ สร้างเวอร์ชันของทุนของคุณเองให้ได้รับความชอบธรรม ผมคิดว่าวันนี้มันก็ยังไม่จบนะฮะ ก็ก็อยากจะฝากว่าให้เราช่วยกันคิดนะฮะ
ในส่วนของประเด็นนี้จริงๆแล้วคือมันเกิดขึ้นจากการมีมุมมองหรือว่าการตีความคำว่าประชาธิปไตยที่แตกต่างกันถูกป่ะคะพี่มานิตแล้วมันจึงลากจูงไปสู่แบบการดึงเอางานศิลปะ ที่ที่เกิดจากมุมมองที่แตกต่างกันเข้าไป ตรงนั้นป่ะคะ
ผมคิดว่าประชาธิปไตยในแต่ละคนก็มีความหมายที่แตกต่างกันนะครับอันนี้คงปฏิเสธไม่ได้เราไม่เราไม่สามารถบังคับให้ทุกคนเข้าใจคำว่าประชาธิปไตยเหมือนเหมือนกันไปหมดนะฮะ ในขณะเดียวกัน วิธีการที่จะนำไปสู่ประชาธิปไตยมันก็ยังมีวิธีการที่แตกต่างกันอีกนะครับการเลือกตั้งเป็นหนทางหนึ่งที่ไปเป็นเรื่องของประชาธิปไตย ประชาธิปไตยมันต้องมีการเลือกตั้งแต่ไม่ใช่ว่าเลือกตั้งคือคือประชาธิปไตย ประชาธิปไตยมีเส้นทางการเลือกตั้งคือเส้นทางหนึ่งไปสู่ประชาธิปไตยนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราต้องมองมันในลักษณะที่ที่กว้างแล้วก็เป็นพลวัตที่เป็นประโยชน์นะครับ ถ้าไม่งั้นลำบากครับ เพราะว่า ถ้าคุณบอกว่า ต้องเลือกตั้งเท่านั้นแต่เลือกตั้งใน ในเงื่อนไขอะไรในปัจจัยอะไร นะครับ ในขณะที่ฝ่ายหนึ่งบอกว่าถ้าเงื่อนไขปัจจัยแบบนี้เรายังไปเลือกตั้งไม่ได้ เราไม่พร้อมไปสู่การเลือกตั้งแล้วคุณจะหาว่าเขาไม่ไม่เป็นประชาธิปไตยเหรอครับ อย่าลืมนะครับในประวัติศาสตร์โลกเนี่ยการต่อสู้ทางการเมืองเนี่ย การจะนำไปสู่ความเลือกการเลือกตั้งเนี่ยมันก็ต้องเป็นเป็นที่ยอมรับกันทุกฝ่าย อย่างเขมรที่เขาต่อสู้กันมาเนี่ยนะครับฆ่าแกงกันเองเนี่ยกว่าเขาจะจูงมือกันเข้าคูหาเลือกตั้งกันได้เนี่ย ก็ใช้เวลานานมากกว่าจะยอมตกลงกันว่าเราจะไปสู่การเลือกตั้งเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็มองโอกาสที่ตัวเองจะได้รับชัยชนะ เหมือนกันละครับสิ่งที่เกิดขึ้น ว่าทำไมกปปส.ไม่ยอมเรื่องการเลือกตั้งก็เพราะเขามองเห็นแล้วว่าถ้าการไปสู่การเลือกตั้งในบริบทในเงื่อนไขแบบนี้เนี่ยปัญหามันจะไม่ได้รับการแก้ไข ผู้ที่ละเมิดนะครับประชาธิปไตยผู้ที่ทำลายประชาธิปไตยเนี่ยจะกลับมาสู่ อำนาจอีกครั้งหนึ่ง ผมถามว่าแล้วคุณอาจจะยอมได้แต่คนอีกจำนวนหนึ่งเขาไม่ยอมแล้วคุณจะกล่าวหาว่าเขาไปละเมิดสิทธิคุณเหรอ หมายความว่ายังไงล่ะครับแล้ว คุณไม่คิดเหรอครับว่าไอ้รัฐบาลที่มันไปละเมิดสิทธิเขาอะเขาไม่ยอมรับอะ แต่คุณห่วงแต่สิทธิของคุณเอง คุณคิดแต่สิทธิของคุณแต่คุณไม่คิดสิทธิของคนอื่น อย่างนี้มันจะคุยกันได้ไหม ผมถามหน่อยคนจำนวนหนึ่งอ่ะ จะอาจจะบอกว่าไม่ใช่คนส่วนมากของประเทศก็แล้วแต่แต่เขามองว่า ก็ไอ้รัฐบาลที่แล้วเนี่ยที่มันลาออกไปเนี่ยมันจะไปสู่การเลือกตั้งเพราะมันชิงความได้เปรียบในการการเลือกตั้ง แล้วคุณยังไงครับคุณจะให้ปัญหามันซ้ำซ้ำซากอย่างนั้นเหรอทำไมคุณไม่ จับกันเข่านั่งลงในฐานะนักวิชาการเสนอทางออกสิครับเสนอ วิธีการที่จะออกไปจากวังวนของ วงจรอุบาทนี้ได้ คิดสิครับ มีปัญญาก็คิดแต่อย่าเอาแต่เอาชนะค้าคานกันเลยครับมันไม่มีใครได้อะไรเลยคุณไม่เห็นความเสียหายเลยครับที่เกิดวันนี้ ไม่งั้นทหารเนี่ยมันคุณอยากให้ทหารออกไปอ่ะทำกันยังไงล่ะครับช่วยกันคิดสิครับ ผมก็ไม่อยากให้ทหารอยู่หรอก ต้องช่วยกันเอาให้เขาออกไป แต่ออกไปยังไงล่ะครับและออกไปอย่างถาวรด้วยนะไม่ใช่ออกไปเดี๋ยวสองวันก็กลับมาเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราก็กลับมาได้นักการเมืองแบบเดิม ถ้าวันนี้ถ้าเป็นไปได้นะผมอยากจะขอให้ ทุกพรรคทุกนักการเมืองที่เคยลงเลือกตั้งไปแล้วเนี่ยหยุดเลยไม่ต้องลงอีกเปลี่ยนหน้ามันมาหมด หยุดพักกันได้ไหมสักสักครั้งหนึ่ง คนเหล่านี้หน้าเดิมๆเนี่ยพรรคการเมืองเดิมๆนี่หยุด หาพรรคการเมืองใหม่ตั้งพรรคการเมืองใหม่เปลี่ยนกันใหม่หมด ลองให้โอกาสสิครับว่าบ้านเมืองจะออกจากความวังวนของ การขัดแย้งกันนี้กันได้ไหมช่วยกันคิดสิครับ เสนอ อย่างนี้มันไม่ไปไหนครับดูกลุ่มรายชื่อมันก็นึกออกครับ ว่าจะคิดอะไรกันแบบไหนผมไม่เห็นเสนออะไรทางออกที่ดีเลยนอกจากจะนำไปสู่แต่ความขัดแย้งแล้วคุณได้อะไรครับชัยชนะของคุณได้อะไร คุณอาจจะทำลายศิลปินไปได้หนึ่งคนแล้วคุณได้ชัยชนะนั่นคือความสะใจของคุณใช่ไหมผมอยากจะถาม ใช่ไหมถ้าคุณทำให้อาจารย์สุธีแปดเปื้อนนั่นคือชัยชนะของคุณเหรอ คุณอยากได้สิ่งเหล่านั้นเหรอ โหผมคิดแล้วก็เป็นเรื่องน่าเศร้านะครับที่คุณจะจะได้รับชัยชนะท่ามกลางซากศพของคนอื่นนะครับ
คือทางกลุ่มกปปบอกว่างาน Thai Uprising นี้ไม่เหมาะกับมาแสดงที่เทศกาลอันเนี้ยครับ แล้วบอกว่าคนที่ผิดน่าจะเป็นพันธรักษ์เสร็จแล้วพี่มานิตคิดว่างานชิ้นเนี้ยมันเหมาะสมกับนิทรรศการครั้งนี้หรือเปล่าแล้วใครผิด
ผมไม่เห็นว่าเอ่อ curator ผิดตรงไหนเลยนะครับเรื่องนี้ คุณ curator เขาเลือกงานนะครับเขาเลือกงานของอาจารย์สุธีก็เห็นอยู่แล้วว่าเป็นการใช้งานศิลปะ นะฮะของศิลปินที่พูดเรื่องของประชาธิปไตย เพียงแต่นิยามประชาธิปไตยมันไม่ตรงกันเท่านั้น เท่านั้นเองเขาไม่มันไม่ตรงกับของคุณน่ะ เวอร์ชันของคุณประชาธิปไตยเป็นแบบหนึ่ง เวอร์ชันของ curator ก็อาจจะเป็นแบบหนึ่ง ประชาธิปไตยของอาจารย์สุธีก็เป็นแบบหนึ่งแล้วยังไงล่ะครับก็ต้องบังคับให้เขามาคิดแบบเวอร์ชันของคุณเหรอ ผมว่าแล้วยังไงล่ะครับคุณเสรีภาพ การเคารพสิทธิของคนอื่นแล้วคุณไม่เคารพเขาเหรอครับ แล้วคุณก็จะบังคับให้เขา ต้องมาตอบให้ได้ตามเวอร์ชันนั้นคุณเหรอครับ ผมไม่เห็นประเด็น และผมไม่คิดว่า curator จะต้องมาขอโทษขอโพยอะไรคุณเลยเขาไม่ได้ทำอะไรผิด เขาก็เข้าใจประชาธิปไตยในแบบของเขา เขามาเขาเห็นการต่อสู้เขาเห็น สิ่งที่อาจารย์สุธีทำนะครับแล้วมันก็เป็นเวอร์ชั่นของภาคประชาชน และเขา ทำทำไมเขาเลือกเขาก็บอกแล้วนะครับเขาทำให้เขาคิดถึงการต่อสู้ของ ของประชาชนของเขา แล้วถามว่าสิ่งที่อาจารย์สุธีต่อสู้นะมันไม่ใช่ภาคประชาชนเหรอ หรือว่าเฉพาะคนเสื้อแดงเท่านั้นถึงจะเรียกว่าภาคประชาชน ผมว่ามันเป็นเรื่องที่น่าหัวเราะนะครับถ้าจะคิดกันได้แค่นี้ ผมไม่เห็นเป็นอย่างอื่นผมคิดว่าก็เหมือนกันแล้วถ้าเกิดเรื่องนี้มันจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้า curator เลือกศิลปินฝ่ายเสื้อแดงใช่ไหม ใช่ไหมครับ อย่างนั้นเหรอเพราะว่ายังไงมันเข้ากับทฤษฎีของคุณใช่ไหม ก็จบเรื่องมันแค่นี้เอง ผมคิดว่ามันเป็นความคับแคบมากในทางภูมิปัญญาและความเข้าใจสังคมไทย สังคมไทยเป็นสังคม practical นะครับ ผมอยากให้คุณคิดอะไรที่มันกว้างกว่านี้ถ้าคิดได้แค่นี้มันก็มันก็มันก็เป็นแบบนี้ครับ วนเวียนกันอยู่อย่างนี้ทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่อย่างนี้
พี่มานี่คือแล้ว ถ้ามองเป็นข้อดีอะของการถกเถียงในประเด็นเนี้ยในวงการศิลปะพี่มานิตเห็นข้อดีไหมครับ
ก็ก็ดีครับก็อย่างน้อยก็ได้จะ คนที่ออกมาสนับสนุนแล้วก็คัดค้านก็จะแสดงตัวตนกันชัดเจนว่าแต่ละคนคิดกันยังไงนะ ไม่รู้ว่ามันจะจะจะยิ่งนำไปสู่ความขัดแย้งมากกว่านี้หรือเปล่าแต่ผมคิดว่าอยากให้ได้สติกันนะครับ ขอให้มองสิ่งเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์ทางการศึกษาเพื่อทำความเข้าใจสังคมไทยนะ ไม่งั้นสังคมไทยมันก็จะไม่ไปสู่ความสันติสุขนะครับ แล้วก็ไอ้ถ้อยคำที่กลุ่มกวปเนี่ยนะครับใช้กันในตอนลงท้ายของจดหมายด้วยความสมานฉันท์นะครับ ผมคิดว่า ขอให้คุณ พูดให้มันตรงนะครับ ขอให้มันสมานฉันท์จริงๆนะครับเพราะว่าสิ่งที่คุณกระทำเนี่ยมันไม่ได้สมานฉันท์นะครับมันยังตอกลิ่มของความแตกแยกอยู่นะครับขอให้ปฏิบัติให้ตรงกับสิ่งที่คุณ ลงท้ายไว้ด้วยนะฮะอันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะฝากไปนะ
เพราะว่า Thai Uprising ก็คือเป็นการตีความประชาธิปไตยแบบอาจารย์สุธีถูกป่ะคะ
ใช่ครับ ซึ่งคนจำนวนมากก็คิดไม่ต่างกับอาจารย์สุธี นะครับว่าสิ่งที่อาจารย์สุธี เห็นว่าว่าเวลานั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ รับไม่ได้แล้วกับการที่รัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์เนี่ย ทำการ ละเมิดอำนาจนะครับละเมิด การใช้อำนาจแบบที่ ไม่ ไม่แคร์ประชาชนนะครับพยายามจะผ่านร่าง นิรโทษกรรมเพื่อช่วยเหลือพี่ชายตัวเองอันนี้ชัดเจน นะครับ คงปฏิเสธไม่ได้ว่านี่คือคือการเอาเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนไปเพื่อตอบสนองผลประโยชน์ของพวกพ้องตัวเอง แล้ว ผมไม่เห็นกลุ่มเหล่านี้ทำอะไรล่ะครับ ไม่เห็นได้ออกมาประณามหรือออกมาเรียกร้องความรับผิดชอบ ของคนที่ทำลายประชาธิปไตยเลย ทำไมคุณไม่ได้กล่าวหาล่ะครับว่ารัฐบาลของยิ่งลักษณ์ทำลายประชาธิปไตยมีแต่อาจารย์สมศักดิ์สมศักดิ์เจียมเท่านั้นเองที่กล้าพูด ผมกลุ่มพวกคุณไม่เห็นพูดอะไร หรือยังไงล่ะครับ ถือหางเขาไว้เหรอ ด้วยเหตุผลอะไรล่ะครับ เพราะอะไรล่ะครับ เพราะเขา คิดว่าเขาเป็นฝ่ายที่จะเป็นเครื่องมือที่จะมา ต่อสู้กับฝ่ายอำมาตย์เหรอครับ อ๋อนั่นมันก็เป็นวิธีการคิดที่ตื้นเขินมากเลยนะครับเพราะว่าในท้ายที่สุดคุณกำจัดอำมาตย์เก่าไปอำมาตย์ใหม่ก็ขึ้นมานะครับมันไม่มีทางหมดมันหรอก นะครับ เราไม่ได้นำไปออกไปจากวังวนของสิ่งเหล่านี้เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นผมอยากจะ บอกว่า สิ่งที่อาจารย์สุธีคิดสิ่งที่อาจารย์สุธีทำเนี่ย ก็เป็นสามัญสำนึกพื้นๆไม่ต้องไม่ต้องมีทฤษฎีการเมืองอะไรมากมายนะครับ ก็คนที่ออกมาเป็นล้านๆนี่ก็ใช้ความรู้สึก ใช้หัวใจ เป็นสิ่งที่เขารับไม่ได้ไม่ต้องมาทฤษฎีการเมืองจ๋า นะครับ นั่นคือสิ่งที่ศิลปินรู้สึกและอาจารย์สุธีก็ออกมาทำหน้าที่ของตัวเองอย่างสมบูรณ์แล้วนะครับ
คำถามสุดท้ายของผมเลยพี่มานิต ที่ทางตัวแทนของกลุ่มกปปออกมาเรียกร้องครั้งเนี้ย เพราะเขาอยากมีตัวตนในสังคมหรือเปล่าในความคิดของพี่มานิต
คือผมไม่อยากจะมองกลุ่มนี้ในในแง่ลบนะครับ แต่ว่าการที่ การที่พยายามออกมาอย่างอย่างต่อเนื่องและอย่างไม่หยุดนะครับการเรียกร้องอย่างไม่หยุดอย่างไม่ ไม่ฟังความเห็นของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะครับแล้วก็ไม่ยอมรับเนี่ยนะครับ เพื่อที่จะ ทำให้กลุ่มของตัวเองเนี่ยได้รับการเชื้อเชิญไปพูดไปแสดงความคิดเห็นเนี่ย ผมคิดว่าอันนี้มันก็ชี้ชัดว่าตกลงในท้ายที่สุดเป้าหมายของการเรียกร้องครั้งนี้เพื่อต้องการพื้นที่ในการที่จะไปเสนอแนวความคิดของตัวเองใช่ไหม นะครับ มันก็ ดูไปแล้วมันก็ไม่ต่างจากบรรดานักการเมืองทั้งหลาย นะครับถ้าเกิดคุณแค่ว่าอยากจะรู้ อย่างที่คุณอ้างอยู่ตลอดเวลาว่าคุณอยากจะรู้ว่า curator คิดยังไงเนี่ย ก็รอให้เขาชี้แจงเลยครับ เมื่อเขายังไม่ชี้แจงคุณก็ลุกไล่เขา ลุกไล่เขาหนักๆเข้า ขอให้เขา เชิญไปชี้แจงเนี่ยตกลงมันคืออะไรครับ ต้องการพื้นที่ใช่ไหมที่จะจะไปประกาศอุดมการณ์เจตนารมณ์ของกลุ่มของตัวเอง ก็มันคงเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ครับ เพราะว่าถ้าแค่ส่งจดหมายไปธรรมดา ถ้าอยากจะรู้ก็เขียนจดหมายไปหา curator รบกวน ช่วยชี้แจงทำผลงานของอาจารย์สุธีทำไมถึงเลือก แล้วไม่ต้องไปเขียนอย่างอื่นนะครับ ไม่ต้องไปกล่าวหากลุ่มกปปสไม่ต้องไปกล่าวหาคนนั้นคนนี้ในจดหมายของคุณ แค่นั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าคุณต้องการรู้ด้วยใจบริสุทธิ์ แต่ในขณะที่คุณเขียนในจดหมายพรรณนาต่างๆ ในเรื่องของประชาธิปไตย เรื่องการเลือกตั้งการขัดขวางการเลือกตั้ง มันเป็นการกล่าวหาอีกฝ่ายหนึ่ง และในฝ่ายที่อาจารย์สุธีไปมีส่วนเกี่ยวข้อง ซึ่งก็รวมทั้งผมด้วย ผมก็มีส่วนร่วมในการประท้วงครั้งนั้นด้วย เพราะผมก็รับไม่ได้ในสิ่งที่รัฐบาลของยิ่งลักษณ์กระทำยังไงล่ะครับ เพราะฉะนั้นนี่มันจะมองเป็นอย่างอื่นไม่ได้